จากวันที่พากเพียร สู่วันเกษียณที่ภาคภูมิ ตลอดระยะเวลากว่า 30 ปีของการทำหน้าที่ผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ ตั้งแต่ก้าวแรกของการเดินทางเข้าสู่ถนนนักรบสีกากี ที่มีแต่ความเหน็ดเหนื่อย ความยากลำบาก หลังจากการสำเร็จการฝึกอบรมและออกปฏิบัติหน้าที่ เพื่อพิทักษ์รับใช้พี่น้องประชาชน ออกปฏิบัติงานตลอด 24 ชั่วโมงต่อวัน ในการเป็นตำรวจมืออาชีพ ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริตโปร่งใส เพื่อให้เกิดความผาสุกแก่ประชาชน จากวันนั้นจนวันนี้ ท่านที่กำลังเกษียณอายุราชการ ท่านคือปูชนียบุคคลอันล้ำค่าของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ มีความซื่อสัตย์สุจริตและความยุติธรรมเป็นที่ตั้ง ท่านได้เสียสละเพื่อพี่น้องประชาชนและประเทศชาติตลอดมา พร้อมทั้งได้สะสมประสบการณ์เป็นอุดมการณ์ฝังรากลึกจารึกไว้ในจิตใจ ตลอดระยะเวลาของการเป็นข้าราชการตำรวจ มีคุณธรรมและคุณูปการที่ทุกท่านได้รักษาไว้ จะจดจารึกความดีนี้ไว้ในฐานะข้าของแผ่นดิน เป็นข้าราชการตำรวจของประชาชน มีผู้บังคับบัญชาเพื่อนข้าราชการตำรวจสถานีตำรวจภูธรบ้านโพธิ์ ตลอดจนท่านผู้มีเกียรติที่เข้าร่วมชุมนุม ณ ที่แห่งนี้ ความปรารถนาดีมาแสดงความมุทิตาจิต แสดงถึงความยกย่องและเชิดชูเกียรติแก่ข้าราชการตำรวจ มีผู้คุณงามความดี ผู้ซึ่งปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต ตลอดเส้นทางของการเป็นข้าราชการตำรวจ ท่านได้บรรลุจุดหมายจนครบวาระพันธเกียรติยศในปีพุทธศักราช 2568 นี้ ซึ่งมีข้าราชการตำรวจที่เกษียณอายุราชการในสังกัดสถานีตำรวจภูธรบ้านโพธิ์ รวมทั้งสิ้น 3 นาย
การทำงานนะครับที่ประทับใจตอนสมัยตอนนั้นยังวัยรุ่นอยู่ครับอยู่ส่วนมากจะอยู่สายสืบออกตามจับคนร้ายหรือติดตามคนร้ายต่างจังหวัดจะ ไปบ่อยมาก มันก็เป็น มีชีวิตอีกอย่างหนึ่ง การเป็นตำรวจเนี่ยครับ เราต้อง อดทน ถ้าไม่อดทนนี่แย่มากเพราะว่าเรื่องแต่ละเรื่อง บางทีมาโถมถาเข้าหาเราเนี่ย บางทีบางคนที่ยับยั้งชั่งใจไว้ไม่ได้ก็อาจจะมีเรื่อง ส่วนมาก สมัยนี้เห็นเด็กที่จบใหม่ๆหรือยศยังน้อยอยู่อ่ะ จะมีเหตุเดี๋ยวยิงฆ่าตัวตายหรือไปก่อเหตุปล้นทรัพย์วิ่งทรัพย์ทำร้ายครอบครัวหรือคนข้างเคียง จะโดนคดี ชีวิตตำรวจก็ไม่ราบรื่นก็ต้องมีโดนคดีอาญาไป เนี่ยมันต้องเป็นอย่างนี้ครับตำรวจอดทนเหมือนที่คติตำรวจสอนไว้ อดทนต่อความเจ็บใจ นี่แน่นอนครับ ในฐานะที่ผมเป็นตำรวจมาและอยู่จนเกษียณก็อยากจะบอกน้องๆทุกคนว่าการทำงานทำอะไรต้องมีความรอบคอบอดทน อย่า ตัดสินใจด้วยตัวเองถ้าทำอะไรไม่ได้ต้องหาที่ปรึกษา เพื่อจะได้แก้ไขปัญหาให้มันรอดไปได้ อย่าหมกมุ่นทำด้วยตัวเองเพราะอาจจะ มีเหตุร้ายเกิดขึ้นได้นะ ไม่มีอะไรครับนอกจาก วันนี้ไปผมก็คงจะเป็นราษฎรคนหนึ่ง แต่อาชีพตำรวจก็ยังรักอยู่ครับ ครับขอบคุณมากครับ
เริ่มวันแรก ที่รับราชการ มาเป็นนักเรียนพลตำรวจ เหมือนเราเอาก้อนดินก้อนหนึ่งมาปั้นขึ้นรูป ให้มา เป็นรูปเป็นร่างจากเด็กนักเรียนคนหนึ่ง ที่ไม่มีระเบียบวินัย ผ่านมา1 ปี เราได้มาเป็นตำรวจ รับใช้พี่น้องประชาชนต้องถือกฎหมายต้องแบกภาระ รับผิดชอบหลายๆอย่างของเด็กอายุ18 1 คน เราก็พยายามทำนะครับ ช่วยเหลือ ให้ผ่านมา40 ปีผ่านมา ได้ทำอะไรหลายๆอย่าง หลังจากวันนี้ความเป็นตำรวจ ก็ยังอยู่ในสายเลือดของผม มันซึมซับอยู่ในสายเลือด มีโอกาสได้ช่วยเหลือก็คงจะช่วยเหลือต่อไป ส่วนข้อคิดที่จะฝากถึงเพื่อนๆตำรวจแล้วก็ รุ่นต่อมาก็คือ2ข้อนะครับ ข้อ1อย่าทำผิดกฎหมายครับ ส่วนข้อที่2นะครับ อย่ารังแกประชาชน2ข้อนะครับ ที่ผมอยากฝาก
ส่วนเหตุการณ์สำคัญหรือภารกิจที่เราประทับใจทุกวันนี้ไม่ใช่ประเทิงประทับใจแบบ รู้สึกนึกรู้สึกถึงมันเนี่ยมันก็แบบยังจำได้จำภาพติดตาซึ่งเรา ได้รับร่วมภารกิจกับ ผู้บังคับบัญชาที่โรงพักอ่ะที่สถานีตำรวจให้ เข้าไปร่วมกับสืบภาค2ให้ไปตามจับคนร้ายคดีฆ่าผู้ใหญ่บ้าน2 ศพ โดนผู้ใหญ่บ้านโดนยิง2 ศพ ผมได้รับมอบหมายให้เป็นคนนำทางเข้าไป มันตื่นเต้นมากเรามันต้องปะทะอะไรเงี้ยสำหรับในวันที่ใกล้จะเกษียณนี้ก็แบบ ดีใจ ใจหาย เสียใจมันก็ผสมปนเปกันนะคือยังบอกความรู้สึกไม่ถูกอะแต่ลึกๆก็คือเราก็ดีใจเราก็เดินถือว่าเราเดินมาถึงแบบเหมือนเราวิ่งแข่งขันเนี่ยเราก็หรือเดินแข่งขันเราก็ถึงจุดหมายปลายทางโดยสมบูรณ์แบบรุ่นพี่ที่จะเกษียณเนี่ยก็อยากจะฝากน้องๆว่า ให้ใช้ชีวิตด้วยความระมัดระวัง รอบคอบโดยเฉพาะการทำงานสมัยนี้กับสมัยก่อนมันไม่เหมือนกัน ไปไหนอย่าไปคนเดียวทั้งการทำงานแล้วก็ใช้ชีวิต ที่อยากจะเน้นย้ำคือให้มีความสามัคคีกัน หมู่ใดที่มีความสามัคคีชนชั้นใดหน่วยงานใดที่มีความสามัคคีเนี่ยนั้นเจริญแน่นอน แล้วก็ให้เกียรติรุ่นพี่รุ่นน้อง เนี่ยชีวิตก็จะเดินไปได้สบายสบาย ก็จะมีการถ่ายทอดมีการทำงานก็จะดีขึ้น ก็อยากจะฝากไว้ตรงนี้นะครับก็คือมันระมัดระวังสามัคคี ให้เกียรติซึ่งกันและกัน
ก็ พูดถึงพี่ที่เกษียณทั้ง3คนนะครับสำหรับพี่โยธินเนี่ยแกเนี่ยเป็นคนที่ชอบเตะบอลเป็นชีวิตจิตใจเลย ส่วนสำหรับพี่ชัยชนะเนี่ย แกก็ จะมีน้ำใจกับเพื่อนร่วมงานทุกสายงานนะครับเท่าที่ผมสัมผัสมา ส่วนพี่ชนินเนี่ย แกก็จะเป็นถ้าจะแซวแกก็บอกว่าแกคงเป็นนักร้องที่ทำงานตำรวจได้นิดหน่อย ส่วนทั้ง3คนเนี่ย ถ้าให้มองว่าเป็นแบบอย่างที่ดีของตำรวจรุ่นน้องๆเนี่ยสำหรับพี่โยธินเนี่ยในระหว่างเล่นบอลเนี่ยผมก็คอยสังเกตแกก็จะคอยสอนน้องๆตลอดเฮ้ยเรื่องงานไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องการดูแลผู้บังคับบัญชาเรื่องต่างๆทุกเรื่องคอยสอดแทรกเรื่องพวกนี้ตลอดให้น้องๆนะสำหรับพี่ชัยชนะผมก็จะชื่นชมในความขยันของแก ขนาดใกล้เกษียณแล้วแกก็ยังมาทำงาน โดยไม่ได้ลาหรืออะไรแกมีความขยันผมก็ชื่นชม สำหรับพี่ชนินเนี่ย ก็อย่างว่าเรื่องการข่าวอ่ะผมว่าแกมีความเป็นตำรวจมืออาชีพนะเพราะว่าแกได้ มีครอบครัวเป็นคนในพื้นที่เนี่ยแกก็ยังมาให้ข่าวให้นู่นให้นี่ตลอด ในภาพรวมแล้วกันของทั้ง3ท่านนะ ว่ามีความสำเร็จอะไรบ้างเนี่ย ผมมองว่าสถานีตำรวจอ่ะ เป็นที่พึ่งของประชาชนที่เดือดร้อน ทุกสายงานก็เปรียบเสมือน ฟันเฟืองไม่ว่าจะชิ้นเล็กชิ้นใหญ่บางสายงานก็ชิ้นใหญ่บางสายงานก็ชิ้นเล็ก แต่ทุกฟันเฟืองเนี่ย จะต้องหมุน เคลื่อนไปเพื่อให้งานสถานีตำรวจเนี่ยเดินหน้าไปได้ ช่วยเหลือประชาชนที่เดือดร้อนได้เพราะฉะนั้นทุกฟันเฟืองมีความสำคัญ จะขาดฟันเฟืองใดฟันเฟืองหนึ่งไม่ได้ ถ้าผมมองในมุมผู้บังคับบัญชาเนี่ยทั้ง3ท่านก็ถือว่าเป็นผู้ใต้บังคับบัญชาผมนะแต่อาจจะคนละสายงานเนี่ย แต่ผมมองว่าทั้ง3ท่านมีข้อดีอยู่แล้วอะไรที่ตัวเองคิดว่าดีอ่ะ ก็ทำไปส่วนอะไรที่ตัวเองคิดว่าไม่ดีอ่ะ ก็ไม่ต้องทำนะพูดง่ายๆนะครับ ในฐานะผู้บังคับบัญชาอยากจะบอกพี่ๆทั้ง3ว่า พี่ๆทั้ง3เนี่ยก็ได้ฝ่าฟันอุปสรรคหรืออะไรก็ตามเนี่ยมาจนถึงวัยเกษียณแล้ว กับผมก็ดีใจกับพี่ๆทั้ง3คนด้วย
ในฐานะ รองผู้กำกับป้องกันปราบปรามนะครับ ก็รู้สึกยินดีนะครับทั้งสามท่าน นะครับก็ขอให้ท่านทั้งสามนะครับ ประสบความสำเร็จนะครับความเจริญรุ่งเรือง ใน หลังจากที่เกษียณไปแล้วนะครับก็ขอให้ ท่าน นะครับและครอบครัวนะครับมีแต่ความสุขความเจริญ นะครับผมก็ต้องขอบคุณท่านนะครับที่ เสียสละ ทั้งแรงกายแรงใจนะครับจนถึง วาระแห่งนี้ที่เกษียณอายุราชการนะครับ ก็ ขอให้ท่านมีความสุขความเจริญครับขอบคุณครับ
ที่สามคนก็ถือว่า ทำร่วมกันทุกหน้าที่ที่ชัยชนะก็เข้ายุผมก็เข้าด้วยพี่โยธินเข้าสายตรวจจักรยานยนต์ ถึงรถยนต์ก็อยู่ด้วยกัน ที่ชนิน เข้าประจำวันก็อยู่ด้วยกัน จนสุดท้ายก็ อยู่สิบเวรด้วยกัน พี่สามคนก็ เป็นรุ่นพี่ที่รักน้อง ไม่เคยว่าด่าน้องสักที
มีอยู่ครั้งหนึ่งนะครับ ที่เราไปปจ.ร่วมกันนะครับพี่เขาก็ตั้งฉายาให้ผมว่า พลจมโพนะครับ คือมีพี่ณเป็นตัวหลักตั้งพลจมโพให้ผม ผมก็เลยจะตั้งฉายาให้พี่ๆบ้างนะครับ ส่วนพี่ โยธิน ผมขอตั้งฉายาว่าสายตรวจล่องหนครับผม ส่วนพี่ชนินก็ ตั้งฉายาชนิน มะม่วง อร่อยก็คือ มีอยู่ครั้งหนึ่งที่พี่ชนินเอามะม่วงไปให้ผมกินที่ ไอ้กองบินตำรวจนะครับ ผมถึงได้รู้ว่ามีมะม่วงพันธุ์นี้อยู่ก็คือพันธุ์มันขุนศรีครับผมเลยไปหามาปลูกตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมาครับ ส่วนพี่ณผมก็ตั้งฉายาให้ว่าวิทยุนอนน้อยครับผมเนื่องจากไม่ค่อยได้นอนครับ ครับ รู้สึกประทับใจกับพี่ๆทุกคนนะครับ แต่ผมก็รู้สึกเสียใจครับเพราะว่า ผมไม่มีพี่ๆคอย มาเป็นกำลังใจให้นะครับเนื่องจากชั้น3ครับก็ไม่มีใครอยู่แล้วครับเพราะว่าชั้น3ห้องวิทยุนี้ จะเป็นห้องเหมือนกับห้องประชุมรัฐสภาเลยนะครับมีการถกเถียงกันเรื่องการเมืองไม่ว่าจะเป็นเลือกตั้งนายกเทศบาลเลือกตั้งระดับท้องถิ่นระดับประเทศนะครับ จะไม่มีใครมาคอย คอมเมนต์หรือ ชี้แนวทางให้ผมแล้วผมก็แหม่
พี่ชลิน แกไม่ค่อยพูด แต่แกได้กินแล้วเนี่ยแกก็ไม่เบาเหมือนกัน โดยเฉพาะพี่นะแกเป็นคนที่พูดแรงๆนะแต่เวลาใจแกเนี่ยใจกว้างใช้ได้เลยสมัยอยู่โรงพักด้วยกัน ก็จะไปนั่งประชุม ห้องวิทยุ เดี๋ยวคุยกันเรื่อง ไม่การเมืองกับเงินกู้ ด้วยกันตลอด และสมัยที่เป็นคอฟอด้วยกัน ที่ว่าเลวร้ายสุดคือกองบินตำรวจ นอนโดนพายุถล่มเละเทะหมด เป็นวันที่เรากลับพอดีเลย กลับจากปจ.ส่วนพวกพี่ๆทั้งสามคนจะเรียกผม ส่วนมากจะเรียกฉายาว่าปจ.เขารู้กันไม่ต้องพูดอะไรมาก ส่วนพี่โยเนี่ย ต่อไปก็ได้เจอกันอีกทีก็คือตอน เตะบอล ร่วมทีมในวัยเกษียณ60เหมือนกัน แกเป็นกองหลังที่ ขี้บ่น จนน้องๆเนี่ย ไม่อยากเล่นด้วย เพราะพี่โยชอบขี้บ่น
พี่กบ มีเรื่องหนึ่งที่แบบตอนนั้นผมมาเป็นตำรวจใหม่ๆก็ไม่ใหม่แล้วแหละ สักพักละ ตอนนั้นพี่กบ มีปัญหาเรื่องสายตาแต่ตอนนั้นผมยังไม่รู้ ผมก็เลยเดินผ่านห้องประจำวัน แล้วผมก็สวัสดีครับพี่กบแล้วก็ยกมือไหว้ แต่ว่าพูดเบานะพี่กบคงไม่ได้ยินเสียงแต่ว่า เขาก็มองเราอยู่แต่ทำไมถึงไม่ตอบรับเราหรือว่า เขาเมินเราหรอ เขาโมโหเราหรอหรือว่าทำให้เราไม่พอใจอะไรอย่างนี้ พอวันต่อมาเพิ่งรู้ว่าอ๋อ พี่เขาเพิ่ง ไปทำตามา เราต้องเข้าไป สวัสดีใกล้ๆเขาถึงจะเห็นนะครับในส่วนของพี่ณ นี่เวลา ผมโทรหา แกจะแบบสะดุ้งปึ๊กเฮ้ย ไอ้มงโทรหาอีกแล้ว มีอยู่เรื่องเดียวแน่เลยคือ วันนี้ไอ้มงเข้าเวร conference แต่มันต้องตื่นสายแน่ๆนะครับแล้วก็ เวลา พี่ณโทรหาผมผมก็จะแบบปึ๊ก stun ไปสัก3 วิแล้วค่อยรับสายในใจก่อนรับสายต้องคิดก่อนละโอ้โห ต้องมีเหตุอะไรแน่ๆเลย แล้วก็ไฮไลท์สุดสำคัญสุดท้าย พี่โยธินสายตรวจของเรานั่นเองพี่โยธินเนี่ยมีฉายาคือ สายตรวจ สนามฟุตบอล แกชอบไปเล่นฟุตบอลมาก ถ้าวันไหนไม่เจอที่โรงพักไม่เจอที่บ้านพัก ถ้าไปที่สนามฟุตบอลรับรองเจอแน่นอนครับต่อไปฉายา สายตรวจ โรงพยาบาล มีอยู่ครั้งหนึ่ง พี่โยธินออกเวรแล้ว แต่ผมก็นึกว่าพี่ยังไม่ออกเวรผมก็เลยไปถามพวกน้องๆเด็กๆว่าพี่โยธินไปไหนเขาบอกว่าพี่โยธิน ไปโรงพยาบาลผมก็ตกใจเฮ้ย พี่เขาเป็นอะไรหรือเปล่าวะหรือว่าโดนผู้ต้องหาทำร้ายร่างกายหรือเปล่า ผมก็เลยถามไปถามมาอ๋อไม่ใช่พี่เขาออกเวรแล้ว แล้วก็วันไหนผม ช่วงปลายเดือนนะครับตังเริ่มน้อยแล้วแต่อยากกินกาแฟพันธุ์ไทยไอ้บัตรแดงที่มีก็ใช้สิทธิ์ไปหมดแล้วไม่รู้จะทำยังไง ผมก็ไปด้อมๆมองๆแถวพันธุ์ไทยครับรับรองได้เจอพี่โยแน่นอนพอเจอพี่โยปุ๊บ ได้กินกาแฟแน่นอน
ภารกิจที่ยิ่งใหญ่นั้นทำได้ไม่ยาก แต่ภารกิจที่ต้องตรากตรำเนิ่นนาน ต้องทำอย่างต่อเนื่องจนครบวาระแสนลำบากยิ่ง ตำรวจคือผู้ที่ต้องแบกรับภาระอันยิ่งใหญ่ ในการเป็นตำรวจมืออาชีพ ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริตโปร่งใส เพื่อให้เกิดความผาสุกแก่พี่น้องประชาชน สำนักงานตำรวจแห่งชาติโดยสถานีตำรวจภูธรบ้านโพธิ์ ขอประกาศเกียรติคุณแห่งความภาคภูมิใจนี้ แด่ข้าราชการตำรวจทั้งสามนาย ในวาระครบเกษียณอายุราชการ ซึ่งตลอดระยะเวลาของการทำหน้าที่ ท่านได้เป็นผู้เสียสละและอุทิศตน เพื่อรักษาไว้ซึ่งความผาสุกของพี่น้องประชาชน และจะถือว่าเป็นเกียรติประวัติอันสูงส่ง อันทรงคุณค่ายิ่ง เพื่อประกาศแก่วงศ์ตระกูลสืบไป